เมื่อวานได้ปลาสวายมา 4 กิโลฮะ ตัวหนึ่ง ดูปรากฏว่าเหนียวครับ ในแกงหน่อไม้ รสชาติผิดหวังเลยนะครับ พริกแกงตำเองก็อร่อยแล้วนะครับ เผ็ดมากๆ นะครับ ก็เอามาเคี่ยวต่อนะ เพื่อให้เนื้อปลาหนังปลามันอ่อนยุ่ย ก็ผิดหวังเลย <laughs> รสชาติมันเปลี่ยนฮะ วันนี้เลยนะ ต้องเปลี่ยนเมนูใหม่นะครับ เอาแกงมันเนื้อๆ นี่แหละนะครับ เอาเฉพาะเนื้อปลาล้วนๆ เลยมาหั่นชิ้นให้เล็กนะครับ นะ ชิ้นหนึ่งนี่หั่นสักสี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนนะฮะ เพราะว่าปลาเหนียวนะครับ ทีแรกเนี่ยนึกว่าปลาจะเคี่ยวนานๆ แล้วมันจะเละนะ ที่ไหนได้ครับ ปลาชุดนี้นะครับ เหนียวมากนะ เหนียวจนกินเคี้ยวไม่ค่อยไหวเลยว่างั้นเถอะนะครับ วันนี้เลยเปลี่ยนเอามาแกงเผ็ดๆ นะครับ น้ำขลุกขลิกขลุกขลิก แต่ก่อนที่จะเป็นน้ำขลุกขลิกนี่ต้องเคี่ยวถึงสองหนเนี่ยนะฮะ ใส่น้ำให้ท่วมเลย แล้วก็เคี่ยวนะครับ นานๆ ด้วยไฟอ่อนๆ นี่แหละ ใจเย็นๆ นะครับ ไม่ต้องรีบนะ เพราะเด็กๆ ไม่อยู่แล้วก็มีเวลาไม่ต้องไปเร่งนะครับ ให้ทันเวลาอาหารนะครับ อยู่กันสองคนกินเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้เป็นมื้อเช้ากับเที่ยง กินรวบกันเลยนะครับ มื้อเย็นก็งดไม่กินละนะครับ ก็เนี่ยฮะ ลองเอาส้อมมาทิ่มดูนี่ ขนาดเคี่ยวไปใส่น้ำจนท่วมแล้วนะ มันยังใช้ไม่ได้นะ ต้องใส่น้ำเพิ่มเติมเข้าไปอีก แล้วก็เคี่ยวต่ออีกหน่อยนะครับ นะ ทีนี้แหละนะ ใช้ได้เลย ถ้าใส่ผักหรือใส่อะไรอย่างอื่นนี่เละหมดครับนะ ผักเละนะฮะ ก็เลยใช้ใบมะกรูดซอยนะครับ นะ ตอนที่ทิ่มเนื้อแล้วลงนะ ลงอ่อนแล้วนะครับ ก็ใส่ใบกะเพราหั่นซอยสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันนะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย นี่เรียบร้อยนะครับ เอาแบ่งสองถ้วยเลย เดี๋ยวกินคนเดียวตรงนี้ถ้วยหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งในบ้านกินโน่นบ่าย 2 บ่าย 3 หนึ่งถึงจะได้กิน <laughs> สวัสดีครับ